And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการจำลองการแข่งขันใน FIFA Online สี่นะครับคลิปนี้ก็ไปดูศึกที่หลายคนรอรับชมอยู่นะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่หกมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยครับ Manchester Derby แมตช์นะครับแมนเชสเตอร์จะเป็นสีอะไรครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอ่ะแมนซิตี้จะเป็นเจ้าบ้านนะครับเรามาดู line up กันก่อนนะครับแมนซิตี้จะเล่นโดยคุณเฟิร์สนะครับผู้รักษาประตูเป็นอีเดสันนะครับคู่เซนเตอร์ลูเบนดิอาสเนี่ยเจ็บนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเอมิกลาป็อกกับจอห์นสโตนนะครับแบ็กซ้ายจามคาเซโลครับแบ็กขวาคายวอลเกอร์มีฟิตัวรับโรดี้นะครับมีฟิตัวกลางสองคนอีกใครคนเดียวกันกับเควินเดบอยครับปีกด้านซ้ายลาฮิมสลิงนะครับด้านขวาบาเดโดซินวาครับและตรงกลางเป็นฟิลโฟเดนนั่นเองนะครับตัวป่วนเลยฮะ เอาละครับ เราก็จะพยายามจัด line up ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับตามข่าวตามกระแสล่าสุดนะครับใครเจ็บใครฟิตนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ตรงมันคลาดเคลื่อนยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับมาดูฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมเยือนนะครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเคอานะครับคู่เซนเตอร์แฮร์รี่แม็กควายจะกลับมาเล่นคู่กับลาเฟลวาลานนะครับแบ็กซ้ายเป็นอเล็กซ์เตเลสแบ็กขวาเดโกดาโลนะครับมิดฟิลด์ตัวรับสกอตแม็กโทมิเน่น่าจะฟิตลงสนามทันในแมตช์นี้นะครับปอป็อกบาบูโน่เฟร์นันเดสนะครับปีกด้านซ้ายจาดอนซานโชนะครับด้านขวาก็เป็นลูกรักอย่างแอนโทนีเอเลนกานะครับผมหน้าเป้าก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม สถิติเจอกันห้านัดหลังสุดของคู่นี้นะครับถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับแมนซิตี้ชนะสองแมนยูชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ ถือว่าสูสีมากนะครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมนะจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้ก็คงต้องเก็บ เน้นเพิ่มอีกสามแต้มนะครับเพื่อหนีห่างลิเวอร์พูลให้ได้ส่วนแมนยูก็คงต้อง ทำผลงานให้ดีที่สุดฮะนี่เป็นเกมเยือนนะครับผมแล้วก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยครับ น่าจะใส่กันสุดมันแน่นอนครับแต่ว่าในเกมเราในคลิปนี้นะครับก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแซวได้หยอกได้นะครับแต่อย่าแบบด่ากันอะไรรุนแรงนะฮะ <laughs> เอาละครับทุกคนครับแมนซิตี้จะบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อสีฟ้าแต่ว่าฝั่งที่เขี่ยก่อนจะเป็นแมนยูนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผมแมนยูจะเล่นโดยคุณเคอร์ฟิลนะครับแมนซิตี้จะเล่นโดยคุณเฟิร์สนะครับผมเอาละครับเกมเริ่มนะครับ จำลองการแข่งนัดนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแข่งจริงๆก็มาอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับก่อนหน้านี้เราจำลองคู่ชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเนาะเชลซีกับลิเวอร์พูลนะฮะถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงนะครับเสมอกันไปหนึ่งร้อยเก้าสิบนาทีศูนย์ศูนย์ด้วยนะเออแล้วถึงดวลจุดโทษด้วยนะครับแต่จุดโทษในแมตช์จำลองของเราเนี่ยเป็นเอ่อเชลซีที่ชนะนะครับแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยลิเวอร์พูลชนะนะ <laughs> ต่างกันแค่ผลลัพธ์การเตะจุดโทษนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกเลยครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ แมนยูเสียบอลไปแล้วนะครับเป็นจังหวะของแมนซิตี้ครับโรดี้วางลูกนี้โดนลาเฟลวารานดักได้ครับ อีเลนกา บูโน่ไฟแนนเดสครับ อีเลนกา speed ไปแล้วครับขอแต่บูโน่ยังไม่ให้ครับโรโดให้อีเลนกาแล้วครับอาละ speed หนีคาเซโลได้ข้างในโรโดยังไม่มาครับวนกลับมาก่อนอีเลนกาวนไปวนมาแหมต้องย้อนมาก่อนครับแม็กโทมิเน่เอาจ่ายตรงนี้ไม่แม่นเลยครับโดนดักก่อน เป็นโอกาสสวนของซิตี้แล้วครับเมอร์โดซินวาฟิลโฟเดนวิ่งไปแล้วครับเมอร์โดซินวา speed มาให้ที่โฟเดนโฟเดนเจอกับวารานกระแทกมา ถ้าเป็นตามในเกมโฟเดนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครจับมาเล่นเป็นกองหน้าตรงนี้แหละครับ <laughs> แต่ในชีวิตจริงนะด้วยแท็กติกของของเป๊ปนะครับ เราก็ต้องพยายามเล่นตามแท็กติกให้เหมือนชีวิตจริงมากที่สุดนะครับ อาจจะเล่นยากเล่นง่ายยังไงสำหรับทั้งทั้งสองท่านนะครับยังไงก็ต้องขอให้มันสมจริงใกล้เคียงที่สุดนะฮะ <laughs> เอาได้บอลกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับซิตี้โฟเดนเบิ้ลไปลาฮิมสเตอร์ลิงครับสเตอร์ลิงดวลกับดาโลนะดาโลนี่อาจจะต้องดูนะครับว่าจะเป็นวันวิซาก้าหรือดาโลนะครับสำหรับแบ็คขวาของแมนยูนะ โดนดักได้แล้วครับโรดี้ ทำได้สวยครับช่วงสิบห้านาทีแรกครับเดบอยพาบอลขึ้นมาครับให้ที่กุนโดกันไปด้านซ้ายครับลาฮิมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงตบด้านในแล้วจ่ายให้กับกุนโดกันโดนวารานแย่ลูกนี้แล้วจะสวนได้หรือเปล่ามุมยังไม่เปิดนะครับด้านขวา โรนัลโดต้องย้อนมาเชื่อมนะครับ บูโน่ไฟนันเดสจะให้เลงก้าที่ speed ไปริมเส้นนะครับโดนดักก่อนนะ ยี่สิบนาทียังไม่มีโอกาสได้ยิงกันทั้งสองฝั่งนะครับบอมเข้าใส่ก็เคลียร์ออกมาได้แต่ว่าล้ำหน้าไปแล้วนะครับโฟเดน เหลื่อมไปนิดนึงนะครับ มีจัง ตัวกับดักเช็คล้ำหน้าจากแมนยูนะฮะ ฝั่งกองหน้าของแมนยูเนี่ยมีเช็คฟิตอย่างเอดิสันคาวานี่นะครับอาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับแต่คาดว่าน่าจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงสิบเอ็ดตัวนะฮะ อาจจะเป็น ทีเด็ดในช่วงท้ายเกมหรือเปล่า <laughs> ต้องดูกันนะครับสถานการณ์ในเกมจะเป็นยังไงนะ บอลอยู่ที่ลาเฟวารานครับ แม็กทูมิเน่ บูโน่เฟร์นันเดสย้อนมาก่อนครับที่แฮร์รี่แม็กควาย แม็กควายก็เพิ่งจะโดน drop จากตัวจริงไป <laughs> นัดสองนัดที่แล้วนะครับแต่นัดนี้น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะฮะ บ็อกบา บูโน่เฟร์นันเดสครับให้ที่ซานโชอเล็กซ์เตเลสไปไม่ได้วนกลับมาก่อนครับ วนอีกจังหวะซานโชไปแล้วให้ซานโชสวยครับมุมเปิดหรือเปล่าซานโชดีดเข้าไปด้านในไม่ถึงถึงหรือเปล่ามีแลงก้าเข้าฮอตไม่ทันครับมีชาวคริสโลที่วิ่งตามมานะครับ แล้วซิตี้ออกไวก็โดนเก็บได้ครับแมนยูได้อีกลอกหนึ่งครับบูโน่จะแทงตรงนี้แม่ โดนดักอยู่ครับ พาบอลขึ้นไปได้ทำโอกาสสร้างโอกาสได้นะครับแต่ยังไม่มีโอกาสได้จบนะครับฝั่งแมนยูอ่าแต่ดักบอลกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งครับแม็กโทมิเน่ให้ช่องนี้ช่องมันยังปิดอยู่นะครับโรดี้จ่ายไม่ดีครับติดแม็กโทมิเน่ ซานโชย้อนมาที่บูโน่เฟร์นันเดสครับบูโน่จ่ายปั่นก้อยจะให้ซานโชออกตัวไม่ได้ครับมีคาร์วอลเกอร์ขวางอยู่แล้วมีซ้อนด้วยเสียบอลไปเลยครับเอาละครับซิตี้จะสวนเลยครับลาฮิมเซอร์ลิงเซอร์ลิงเจอ <laughs> ผ่านอีกหนึ่งเจออีกหนึ่งนะครับสวนกันไปสวนกันมาครับตอนนี้ซานโชแทงไม่ได้ครับโรนัลโด ยังไม่มีโอกาสเหมือนกันนะครับ เกมค่อนข้างตึงหรือเปล่าเนี่ยผ่านไป สี่สิบ นาทีนะครับยังไม่มีโอกาสได้ยิงทั้งคู่เลยนะครับ โฟเดน speed มาครับเจอกับวารานหมุนกลับมาจะให้กุนดูกันครับที่เติมขึ้นมาก็จ่ายขึ้นไปไม่ดีเหมือนกันนะครับแมนยูซิตี้ได้บุกต่อเลยครับเบอร์นาร์โดซินวาเข้าซ้ายยังไม่ปั่นครับวนกลับมาให้เดอะบอยปั่นลูกนี้โอกาสยิงครั้งแรกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเควินเดอะบอยแต่ว่าเข้ามือของ เด เค อาร์ ออกบอลไม่ดีครับดิ่งอีกทีนึงครับซิตี้ มาเซฟได้แล้วก็พยายามที่จะเล่นเกมออกบอลไวนะครับ เด เค อาร์ กลับกลายเป็นไม่แม่นแล้วโดนสวนมาโดน ให้โอกาสเดอะบอยอีกครั้งหนึ่งฮะยิงสองครั้งติดนะครับเควินเดอะบอยแต่ก็ติดเซฟ เด เค อาร์ ทั้งสองครั้งนะครับจังหวะแรกเข้ามือนะฮะจังหวะที่สองนี่ต้องปัดออกไปก่อนครับเป็นลูกเตะมุมของซิตี้ครับเข้าสู่นาทีสุดท้ายครับลาฮิมสลิงเปิดเข้ามาขึ้นไม่ถึงครับจอห์นสโตนเก็บได้ยิงยัดครับติดบล็อกยังเก็บได้อยู่ครับสโตนหมุนกลับมาแล้วยิงทีนึงครับโฟเดนโอ้โห ใกล้เคียงที่สุดเลยครับจังหวะของฟิลโฟเดน ดูอีกทีนึงนะจอห์นสโตนยัดมาแล้วมีแม็กเอ่อเป็นลาเฟวารานนะครับมาขวางอยู่ เหมือนจะฉลับด้วยนะ ถ้าไม่ฉลับนี่คือวิถีบอลอาจจะเป็นประตูได้นะครับที่ได้เตะมุมนะครับแสดงว่าฉลับวารานเมื่อสักครู่นี้นะครับเข้าสู่ช่วงทดเจ็บนะครับสองนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับ อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของซิตี้ด้วยหรือเปล่าครับ เปิดของของเข้าไปขึ้นถมเคลียร์ออกมาได้ครับแล้วแมนยูเคลียร์ไม่พ้นเขตอันตรายครับต้องเคลียร์บอมออกมาก่อนข้างหน้ามีโรนัลโดคนเดียวครับเก็บได้หรือเปล่าเอาละครับซานโชโอ้โหไม่ได้สวนเลยครับอาจารย์เป่าหมดไปเลย อ่าก็จบเกมครึ่งแรกนะครับสี่สิบห้านาทีแรก แมนซิตี้ได้โอกาสยิงอยู่ สองสาม ครั้งในช่วงท้ายของครึ่งแรกนะครับแต่ฝั่งแมนยูเท่าที่ดูตรงนี้เนี่ยเหมือนยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับเพียงแต่ว่ามีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายได้นะแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้จบนะครับ จบเกม สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับซิตี้ศูนย์ครับยูไนเต็ดศูนย์นะครับผมนี่ดูสถิตินิดนึงนะครับนั่นแหละครับ ซิตี้มีโอกาสยิงสองครั้งจากเควินเดบอยสองครั้งนั่นแหละครับ แสดงว่าจังหวะยิงของโฟเดนนี่ไม่นับเป็นการยิง <laughs> ใช่ไหม อ่ะครับมาชมเกมอีกสี่สิบห้านาทีครับ เดบอยยิงไปสองครั้งไงแล้วก็โฟเดนยิงไปหนึ่งครั้งแต่ว่า จากสถิติเนี่ยเห็นว่ายิงไปสองครั้งนะครับซิตี้ สลับฝั่งกันแล้วนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองนะครับเกมเริ่มเลยบอลอยู่ที่ลาฮิมสลิงครับ speed มาวนกลับมาหนึ่งรอบครับยังไม่เปิดสลิงวนตบเข้ามาด้านในครับโรดี้มีช่องแต่ว่าจะยัดให้กับ <laughs> ยัดยัดให้กับกุนดูกันครับแล้วบอลปิ้นแล้วแหมมีจังหวะฟาวเกิดขึ้นนะครับเอาละครับซิตี้ฮะได้ฟรีคิกระยะนี้เนี่ยก็ หวังผลได้สูงทีเดียวนะครับ เอาละฮะโอ้โหตัวยิงฟรีคิกก็คงเป็นเควินเดบอยหรือเปล่า ฝั่งของซิตี้นะครับ โอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะในเกมนี้เนี่ยจะไม่มีสนามเอทิฮัดสเตเดียมนะครับไม่ต้องแปลกใจนะทำไมว่าใช้แอนฟิลด์นะครับไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจ <laughs> แต่ ตั้งเซตไว้เป็นคันเซโลนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นเดอะบอยหรือเปล่าเดี๋ยวรอให้อาจารย์พ่นสเปรย์ก่อนนะ เรา จะพยายามให้เห็นทุก action เลยแล้วกันนะครับ จะได้มีเวลาให้ผมพูดนู่นพูดนี่พูดอธิบาย หลายๆอย่างด้วยนะฮะถ้าเกมมันไวไปนี่ก็พูดไม่ทันนะ <laughs> ฟุตบอลในเกมมันไม่ไม่เหมือนในชีวิตจริงเป็นเควินเดอะบอยนะครับ แต่มีแม็กโทมิเน่นะฮะมาเฝ้าเป็นเพื่อนกับ เด เค อาร์ แล้วเดอะบอยปั่นลูกนี้เข้าไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหอย่างสวยเลยเท้าขวาของเควินเดอะบอยครับแน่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 ยังฟิตอยู่ กำแพงก็โดดทุกคนนะครับแล้วมีแม็กโทมิเน่มาเดินมามาเฝ้าตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าก็ไม่ถึงแล้วครับโดดเท่าไหร่ก็ไม่ถึงนะครับบอลมันสูงแล้วก็เสียบคานจังหวะน้ำหนักนี่ได้พอดีเชียวเลยครับ เอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับฝั่งซิตี้ฮะเจ้าบ้านขึ้นนำยูไนเต็ดทีมเยือนไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ มีหยุดเกมแล้วนะครับ อาจจะมีขยับมานั่งสำรองนะฮะ สลับปีกหรือเปล่าครับเอาเอลินก้ามาเล่นซ้าย อ่ะ เหมือนว่า จะต้องส่งมาคัสแรดฟอร์ดลงมาแล้วก็เนมันยามาติสนะครับฝั่งแมนยู โดน โดนลูกแรกแล้วก็เปลี่ยนนักเตะเลยนะครับเปลี่ยนสองคนเลยครับ ราฟลังนิก <laughs> อันนี้ สมมุตินะฮะสมมุติ <laughs> ไม่ใช่ราฟลังนิกนะแต่ว่าเป็นเคอร์ฟิวอะ <laughs> เคอร์ฟิว โดนลูกแรกแล้วเปลี่ยนเลยฮะ มาคัสแรดฟอร์ดนะครับลงมาแทนแอนโทนีเอลิงกานะครับแล้วก็เป็น เอ่อเนมันยามาติสนะครับลงมาแทนพอลป็อกบานะครับเปลี่ยนสองตำแหน่งเลยนะ ซิตี้ยังไม่ขยับนะครับเวลายังเหลือเยอะครับตอนนี้เข้าสู่นาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เกมอาจจะมีความดุ เดือดมากขึ้นนะครับมีประตูแรกเกิดขึ้นแล้ว อย่าลืมนะครับ คู่นี้เตะกันจริงๆนะครับวันอาทิตย์ที่หกมีนาคมนะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะฮะ เอาละครับแมนยูจะแก้ไขแก้ตัวแก้ตามได้หรือเปล่าครับ หนึ่งลูกที่ตามอยู่ตอนนี้นะครับซานโช วนกลับมาให้สวยครับแม็กโทมิเน่โยก ไม่ได้ครับไม่ผ่านซานโชคือบอลเข้าประตูไปแล้วด้วยนะครับ นี่ โอ้โหจังหวะคืนนะจังหวะคืนให้ ซานโชนะครับ ล้ำหน้านะฮะ แต่ซานโชยิงเข้าไปแล้วเพราะว่าอีเดซันก็หยุดเล่นไง จังหวะโยกทำได้ดีนะครับมาถึงพื้นที่สุดท้ายได้นะครับแต่ว่าก็ยังใส่สกอร์ไม่ได้นะครับฝั่งแมนยู แต่ฝั่งโรนัลโดเนี่ยมีสถิติที่ดีเมื่อเล่นกับแมนซิตี้นะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะฝืดๆหน่อยนะครับโรนัลโดโอ้โหโฟเดนครับแต่หลบแม็กควายยังสวยเลยนะครับยังดีที่มีวารานมาซ้อนนะครับไม่งั้นอาจจะหลุดเลย เป็นโอกาสของแมนยูซานโชก็แหม่ยังกระชากไม่ออกครับติดกันเซโลกันเซโลมากลางสนามตรงนี้เลยฮะวนกลับมา โรดี้ ให้ที่โฟเดนครับโฟเดนให้ที่ลาฮิมสเตอร์ลิงครับโดนกระแทกเหมือนจะไปต่อได้นะครับ อ่าแต่ก็ยังเป็นบอลของซิตี้ได้บุกต่อครับเดอะบอยซัดซ้าย บอลมันไม่ออกปั่นนะฮะ แม่โอกาสของซิตี้มาจากเควินเดอบอยหลายจังหวะเลยนะครับ วารานทำจังหวะเมื่อสักครู่สวยนะครับแก้ไขสิ่งที่แม็กควายทำผิดพลาดไป <laughs> เอาละซิตี้ หยุดเกมบ้างนะครับ จะมีขยับตรงไหนหรือเปล่าครับ อ่ะ เปลี่ยนกันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับแมนซิตี้นะครับถอดเบอร์นาโดซินวาออกไปนะครับส่งริยาดมาเลสลงมานะครับปีกขวานะฮะ ขยับที่ปีกขวานะครับตัวรุกนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งเดียวนะฮะ ฝั่งทีมเยือนนะครับแมนยูนะฮะ ยังไม่เปลี่ยนเพิ่มนะครับก็เปลี่ยนไปสองโควต้าแล้วนะครับ รูปเกมชีวิตจริงจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เหมือนหรือแตกต่างยังไงนะครับ แต่จุดประสงค์คืออยากจะให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะ เหมือนเป็นการ warm up ก่อนกัน เจอกันจริงๆในชีวิตจริงนะฮะ บอลอยู่ที่บรูโน่ ฟาร์นันเดสครับให้ที่โรนัลโด โรนัลโดลงมารับบอลต่ำแล้วมีขยับทางซ้ายทางขวาด้วยครับเลือกมาที่แรดฟอร์ดโยกหลบแตะหลบแรดฟอร์ดปั่นขวาลูกนี้โอ้โหใกล้เคียงครับมาคัสแรดฟอร์ดลงมาเป็นตัวสำรองนะ โอกาสยิงครั้งแรกของเขานะครับ จริงๆฝั่งขวาซันโชก็ขยับด้วยนะครับโรนัลโดเลือกไปที่แรดฟอร์ดทางซ้ายนะครับ วนกลับมาแล้วได้ยิงฮะแต่ก็ยังไม่เข้ากรอบนะครับ แรดฟอร์ดนี่ก็ฟอร์ม drop ลงไปพอสมควรนะครับ เหลือประมาณยี่สิบนาทีครับ ซิตี้ยังนำอยู่นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเควินเดบอยครับ ซิตี้มาใหม่ครับโฟเดนโอ้โหทางซ้ายโล่งแล้วครับกุดูกันกุดูกันข้างหน้ามีวารานครับเปลี่ยนไปขวาสุดเลยครับริยัตมาเลสมาเลสโยกแตะหลบมาเลสเข้าซ้ายปั่นลูกนี้เดแคต้องเซฟออกมาแล้วซ้ำได้หรือเปล่าไม่ได้ครับลาฮิมสลิงต้องย้อนกลับมากุดูกันมุมมันปิดแล้วครับกุดูกันให้ที่เดบอยออกไปขวาสุดครับวอลเกอร์เติมขึ้นมาวอลเกอร์แตะเข้าซ้ายวอลเกอร์แตะเข้าขวาวอลเกอร์ยังดื้อดึงไปเองครับแล้วยิงลูกนี้ไม่ได้ครับ มาเลส แม่ต้องบอมออกมาก่อนครับตอนนี้ ซิตี้บุกเป็นระลอกระลอกเลยครับกะจะเอาประตูเพิ่มให้ได้นะครับ ยังไงก็ต้องขอสามแต้มในแมตช์นี้นะฮะ แล้วฟาวอีกแล้วนะฮะ โอ้โหแล้วฟรีคิก ฟรีคิกของแมนซิตี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งแรกเควินเดบอยฮะ แต่คนละฝั่งกันนะครับระยะใกล้เคียงกันนะครับ แต่มุมนี้เนี่ยเท้าขวาอาจจะยิงยากนะครับ เท้าขวาของเดบอยอาจจะยิงยากครับ ต้องดูว่าซิตี้จะใช้ใครยิงนะฮะอ่าปล่อยให้อาจารย์เขา พ่นไม่ไม่เห็นตรงรองเท้าไม่เห็นตรงสตั๊ดเลยอาจารย์ <laughs> ตาเขว่ะ <laughs> อ๋อเขาพ่นไว้ไม่ให้นักเตะเกินตรงเส้นนี้อ่านักเตะนักเตะยืนไม่ตรงอาจารย์พ่นเองอะ <laughs> มุมนี้น่าจะต้องเปิดหรือเปล่าครับเป็นเท้าขวาของกุนดูกันนะครับ เปลี่ยนหรือเปล่า เวลาก็ใกล้หมดแล้วนะครับเป็นเท้าซ้ายของมาเลสครับถ้าเปลี่ยนเท้าซ้ายอาจจะยิงเลยหรือเปล่าครับ ริยัสมาเลส มีตัวไปเฝ้าเป็นเพื่อนกับ เด เค อาร์ หรือเปล่าครับปั่นโลกเนี้ยโอ้โห ค่อนข้าง ไกลเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ มุมมันยิงยากเหมือนกันนะ ออกไปไกลเลยครับ แต่ดูบอลตกเนี่ยเหมือนไม่ค่อย ห่างเท่าไหร่นะแต่จังหวะเปิด แต่ใต้บอลเกินไปนะครับข้ามกำแพงไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ ไม่เข้ากรอบครับ ยังไม่ได้ประตูเพิ่มนะครับซิตี้เหลือประมาณสิบนาทีเท่านั้นครับ แมนยูถ้าจะแบ่งแต้มนี่คือต้องเปิดเกมบุกแล้วครับตอนนี้ เวลาเริ่มลดลงไปเรื่อยๆเข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับแล้วเสียบอลอีกแล้วครับแมนยูมาเลสมาเลสหลบมาติสได้ครับมาเลสข้างหน้ามี เตเลสยังโยกไปได้ต่อครับ มาเลสโยกแล้วโอ้โห โดนอเล็กซ์เตเลสครับสกัดได้แล้วแมนยูจะได้สวนเลยครับบูโน่ ฟาร์นันเดสเบิ้ลให้กับโรนัลโดครับหลุดแล้วครับโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดครับโอกาสแรกของเขายิงซ้ายบดๆเข้าไปเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โหเอาละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตีเสมอได้แล้วจากคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหนี่เป็นโอกาสยิงครั้งแรกของเขาในเกมนี้นะครับ ยิงบทบทเลียดเลียด meta ของเกมนี้เลยฮะประตูรับยากเลยครับ จากจังหวะที่ริยัสมาเลสนะครับ speed บอลไปทางด้านขวานะครับโดนอเล็กซ์เตเลสตัดได้แล้วจ่ายมาแค่สองจังหวะถึงโรนัลโดเลยครับ เอาละครับอย่างที่บอกไปนะครับชีวิตจริงโรนัลโดก็มีสถิติ ที่ดีนะครับสำหรับการเล่นที่เจอกับแมนซิตี้นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าในชีวิตจริงเขาจะยิงได้หรือเปล่านะฮะ เวลาจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวประมาณสามนาทีสุดท้ายฮะ แมนยูจะมาแบ่งแต้มกับซิตี้ได้หรือเปล่าครับในเกมจำลองวันนี้นะฮะแต่ตอนนี้มาดูจังหวะนี้ก่อนครับเดอะบอยมาอีกแล้วครับเดอะบอยโยกแล้วยิงเอ้าเข้าไปอีกแล้วครับเควินเดอะบอย โอ้ประตูที่สองของเขาครับ โอ้โหแต่งแต่งต่อต่อมาคือดีใจไม่ถึง สองสาม นาทีครับแมนยูโดนบุกมาจังหวะเดียวครับเสียประตูอีกหนึ่งประตูเลยฮะ โยกหลบแม็กควายได้นะครับเดอะบอยแล้วปั่นหนีมือของ เด เค อาร์ ด้วยครับ โอ้โหนี่ตัวจริงเรื่องปิ้งย่างอ่ะไม่ใช่ฮะคนละเรื่อง <laughs> ประตูที่สองของเดอะบอยครับซัดคนเดียวสองลูกเลยฟรีคิกลูกหนึ่งแล้วก็ open play ลูกหนึ่งนะครับเควินเดอะบอย กลับมานำอีกครั้งหนึ่งครับซิตี้สองประตูต่อหนึ่งแม่แล้วมันยิงนาทีบาปแบบนี้ทดห้านาทีครับยังมีโอกาสสำหรับแมนยูในการตามตีเสมอครับ แต่บุกขึ้นมาครับอเล็กซ์เตเรส นี่ยังไม่เปลี่ยนตัวเพิ่มนะครับแมนยู แรดฟอร์ดครับ speed ไปแล้วยิงเลยโอ้โหติดบล็อกลาบล็อกครับแล้วซิตี้จะสวนเลยครับเบิร์นมาโอ้โหจ่าย สองสาม จังหวะหลุดมาเลยครับเป็นจังหวะได้เปรียบนะครับมาเลส speed ไปวารานต้องมาดัก มาเลสมาแล้ว <laughs> หลบวารานได้ข้างในมีโฟเดนเข้าฮัตลูกนี้เข้าไปเลยโอ้แถมไปอีกหนึ่งลูกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากฟิลโฟเดนนะครับต้องชมริยัดมาเลสนะจังหวะนี้ โอ้โหอ่ะมาเต้นกันหน่อยครับไหนๆกันไหนๆแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ฮาเฮ้เฮ้เฮฮาพวกเรามาลำวงเอาเฮ้ <laughs> โอ้เผาขนครับฟิลโฟเดน โอ้โหแมนยูครับจากที่จังหวะจะไล่ตีเสมอนะฮะ แต่กลับกลายเป็นโดนสวนกลับ counter attack ก็โดนเพิ่มเลยครับเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะฮะ แหมมันมีประตูช่วงท้ายนะฮะช่วงสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยสามประตูเลยนะครับ แหม โอ้โหทดเวลาน่าจะ หมดแล้วนะครับผม จบเกมครับการจำลองการแข่งขัน Manchester Derby Match ของเราในวันนี้นะครับ ผลลัพธ์เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจ้าบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้นะก็จะหนีห่างลิเวอร์พูลที่จี้ก้นมานะครับผมส่วนแมนยูนะก็ต้องลุ้นอันดับที่สี่ต่อไปนะครับโปรแกรมหลังจากนี้ของแมนยูนะฮะก็ต้องเจอทีมหนักๆเลยครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะก็อาจจะแบบเจอท้ายตารางกลางตารางนะนี่เป็นเส้นทางที่พิสูจน์ฝีมือของลุงลาฟลังนิก <laughs> อย่างแท้จริงเลยครับต่อจากนี้ไปนะครับผมโอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับทั้งคุณเฟิร์สและคุณเคอร์ฟิลมาณที่นี้ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, herd it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can
อ้าวเฮ้ย สกอร์สองหก <laughs> เฮ้ยสกอร์สองหกเฉยเลย คืออะไรครับ <laughs> แมนยูชนะหกสองเหรอ มันคืออะไร <laughs> บอกผมหน่อยคืออะไร
Rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till